ขนาดเนี้ย เออเจ๊ไม่ได้มั่วให้ทุกคนนะคะ กว่าจะได้มาดิฉันก็บวกลบคูณหารบวกหน้าบวกหลังคิดดูนั่นดูนี่ กว่าจะได้เลขมาให้ทุกคนถูกนะคะ ไม่ใช่เจ๊ก็ปวดหัวพอแล้ว นะ เออ เลขเจ๊หามาได้ให้ทุกคนเล่น เจ๊ไม่ได้ได้มาง่าย ๆนะคะ ยิ่งกว่าขับรถขึ้นไปเหนือลงใต้อีกความเหนื่อย นะ คนเราจะถูกหวยไม่ใช่ถูกกันง่ายๆหนึ่งโอกาสจังหวะดวงเรามีด้วยกัน นะคะ เออ ฝากจิ้มลิงก์เข้าไปนะ อืม ไม่แจ้งเตือนเลยค่ะอ๋อ เจ๊ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วจ้ะทุกคน นะ ได้คนดูเท่าไหร่เท่านั้นไม่ซีเรียส กว่าเราจะมาเจอกันกว่าเราจะมามีดวงบุญสัมพันธ์กันถูกหวยด้วยกันเนี่ย มันก็เรื่องเรื่องเป็นเรื่องที่ ยากนะคะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องเข้าใจเจด้วยนะ เออ กว่าเจ๊จะได้ มาเลขให้ทุกคนเล่นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ อ่า ไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องอารมณ์อร่วยกันต้องเข้าใจกัน นะ อ่ะ พิมพ์พร้อมค่ะ เตรียมแคปนอย ฝากจิ้มลิงก์เข้าไป ใครอยากได้นอยอยากได้รัฐบาลจิ้มลิงก์เข้าไป มีกลุ่มแนวทางให้ดูฟรีนะคะ รัฐบาลลงแล้ว ลงแบบฉีกบทเลยนะคะ ลงแบบฉีกบทเลย ดิฉัน ฮานอยให้เก้าหนึ่ง สมาชิกบอกเก้าหนึ่งหรือเก้าเจ็ด แต่ปวดหัว ฉันว่าฉันก็เขียนเลขชัดเจนนะ อืม เออ ใจเย็นนะแม่เอ้ย เออ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น คนเราต้องใจเย็นเย็นเด้อ เออ ใจร้อนนะ คนใจร้อน เราใจร้อนเราก็เกิดความโมโห โมโหเป็นบ้านะคะ อืม ใจเย็นเย็นพี่น้องคะ อ่ะ พิมพ์พร้อมเลย ใครอยากได้รัฐบาลจิ้มลิงก์เข้าไปนะจ๊ะ ปวดหัว แต่เจ๊บอกเลยนะ เจ๊ลงรัฐบาลแบบ ทุกคนไม่คาดคิด ฉันลงฉีกเลย นะ ลงฉีกบทเลย อ่ะ อยากเปิดรับออเดอร์นะ แต่ไม่ไหวละ พอละ โอ้ยแพ็คไม่ไหวแล้วเหนื่อย นะคะ อยากเปิดรับออเดอร์นะ แล้วเอาจริงนะสองสามร้อยกล่องนี่ก็เยอะแล้วนะ
เออเงียบ
แล้ววันนี้มามาไม่รู้ไม่รู้เป็นอะไรเชื่อไหมไลฟ์สดบางครั้งเนี่ยคนดูสี่ห้าพันเลยนะ เอฟของกันน้อยมากแต่เมื่อเช้านี้คนดูประมาณ พันกว่าคน มาจากไหนไม่รู้หวยลาวเป็นเหตุเนาะอย่างว่าแหละเจลงรัฐบาลในกลุ่มแล้วหรือครับลงแล้วค่ะลงแล้วค่ะลงแล้วค่ะ จงลงลงแล้วเด้อไปดูได้เลยนะใครอยู่ในกลุ่มไปดูเลขได้เลย เออ เออ รัฐบาลลงแล้วเขียนเลขเก้าเจ๊ครับเก้าหรือหกครับโอ้ยกูเขียนเก้าก็คือเก้าเนี่ยมาหกอย่างกันเนาะโอ้ หน่วย อ่ะเตรียมแคปนะ อ่ะ ดานังหกสาม แอะ เว็บนี้จ่ายเยอะไม่มีอั้นเอาหนูเล่นคนเดียวเลยลูกถ้าหนูไม่มีอั้นหนูเล่นคนเดียวเลยนะขออนุญาตบล็อกนะลูกนะอ่ะ อ่ะ ใครแคปแล้วกดเลขเก้าค่ะดานังเข้าหกสามอีกแล้วค่ะเจ๊จ้าขอบคุณความปังนะ ไอดีไลน์ด้านล่างเป็นไลน์ไลน์เจ๊นะ เออ เออ เลขบัญชีซื้อของใช่เจ๊ไหมคะในไลน์ยังไม่มีใครอ่านจ้าทักซ้ำเลย อ่ะทักซ้ำเลยค่ะตอนนี้ข้อความน้อยแล้วทักซ้ำได้เลยค่ะถ้ายังไม่อ่านทักซ้ำเลยจ้ะ อ่ายังไม่อ่านทักซ้ำเลยจ้ะ วันนี้ฟันเก้าค่ะ ห้าพันหกร้อย ท่านวันนี้ฟันเก้าอ่ะหนูถามหน่อยเม็ดเดียวเลขอะไร อ่ะหนูถามหน่อยว่าเม็ดเดียวหนูให้เนี่ยเลขอะไร ฮานอย เน้นที่ปกติพอนะจ๊ะเล่นแค่ปกติพอสวยๆไม่ต้องเล่นตามเยอะอ่ะหนูถามหน่อยเม็ดเดียวเนี่ยอ่ะ เลขอะไรเนี่ยอ่ะสองตัวกับสามตัวเนี่ยอ่ะเลขอะไรใครตอบหนูได้ไหม สมาชิกก็ทักมาถามหนูนะ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเลขอะไรอ่ะ เอาสิ เขียนเองต้องถามคนอื่นด้วยว่ะ อ่ะบูชาพ่อแก่ปังมากขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะอ่ะถามหน่อยอ่ะเม็ดเดียวเนี่ยอะไร สองตัวและสามตัวในเลขอะไรหนูถามหน่อยอ่ะ หนูจะดูสิพิมพ์มาเลยเห็นเลขอะไรเห็นว่าเป็นเลขอะไรเข้าใจตรงไหนพิมพ์มาเลยเอ้า อ่าอ่ะเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะ อ่ะเออมันก็เก้าหนึ่งนี่หว่าเขาทักมาถามฉันว่าฉันฟันเก้าเจ็ด ฉันก็เลยโง่ ฉันก็เลยงงงง เออ เม็ดเดียวเก้าหนึ่งค่ะวันนี้ฟันเก้ารูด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 เก้าเมื่อวานบอกรูดแปดรูดแปดไม่รูดค่ะไม่รูด อยากรวยค่ะเจาะเม็ดเดียวไปเลยค่ะเป็นไงล่ะเมื่อวานแปดบนแปดล่างนะเวะ แล้วอย่ากดออกกดเข้านะถ้ากดออกกดเข้าเดี๋ยวให้ สมัครใหม่นะจ๊ะเข้าไปแล้วก็คือเข้าไปแล้วเข้าไปเลย นะเข้าไปแล้วก็ดูแนวทางกันเงียบๆไปก่อนนะคะเออเข้าไปแล้วก็ดูกันเงียบๆไปก่อนอย่าเพิ่งตื่นตูมกันบางคนเข้าไปไม่ถึงสิบวิเลยนะขอหวยค่ะเออดูดูเข้าไปก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น นะเออ บางคน แม่ขา กลุ่มมันเต็ม นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกลุ่มมันเต็ม ก็เลยเปิดห้องใหม่ ดึงสมาชิกเข้าใหม่ กลุ่มปลอมแน่เลยค่ะเข้ามาสมาชิกสิบคนอ่ะ จะมาจะสิบคนจังสายก็มันเพิ่งเปิด คือเข้ามาจะเอาเป็นแสนคนเลยหรือไงคะคุณแม่ เออก่อนที่มันจะมีสามร้อย สองร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยคนมันก็ต้องมีจากสิบคนไปก่อนเออกลุ่มปลอมใช่ไหมคะทำไมเข้ามามีแค่สิบคนเองค่ะก็เขาเพิ่งเปิดกลุ่มแหน โหตายแล้ว อะไรทำไมรังแกหนูขนาดเนี้ย อืมทำไมรังแกหนูจังเลยอ่ะ อืม เข้ากลุ่มมามันก็ต้องเป็นเรื่องปกติก่อนมันจะมีร้อยคนมันก็ต้องผ่านสิบคนไปก่อนก่อนมันจะมีห้าสิบคนมันก็ต้องผ่านสามสิบคน เออไม่ใช่คุณเข้ามาคุณจะเอาห้าร้อยคนเลยมันก็ไม่ใช่นะจ๊ะก่อนเขาจะมีห้าร้อยเขาก็ต้องไล่ไปก่อนหนึ่งคนสองคนสามคนเพราะเขาต้องไล่ดึงทีละคนเข้าไปเห็นสมาชิกสิบคนกลุ่มปลอมค่ะโอ้ตายแล้ว โวยวายกันอีกแล้ว โอ้ อ่ะ เตรียมหน่อยนะแม่เออวันนี้ปังๆวันนี้เป็นวันอะไรก็ไม่รู้เนี้ย เกิดอะไรขึ้น ปังมากในกลุ่มบอกเลย นะคะใจเย็นทุกคนเราต้องใจเย็นๆ อืม เราอันดับหนึ่งเลยเราสิ่งที่เราจะต้องมีคือความใจเย็น นะฮะเออคือความใจเย็นเข้าไปแล้วเข้าไปในกลุ่มแล้วเราก็ต้องดูกันก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเข้ามาจะขอขอเม็ดเดียวขอนั่นขอนี่นะฮะใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ เออ ใครๆเจ๊ไม่ได้ว่านะคนเราเข้าเข้ามาหนึ่งเลยเราก็อยากถูกหวยเราก็อยากมีโชคมีลาภร่วมกันเราอยากถูกหวยเราอยากรวยเราอยากถูกหวยเราอยากมีโชคมีลาภเพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งเราก็ต้องรอ นะจ๊ะ พูดน่าฟังจังเลยจ้าประชดหรือเปล่าคะเนี่ย อืม ประชดหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย อ่า อ่ะแม่จ๋าใครอยากได้ ฮานอยรัฐบาลจิ้มลิงเข้าไปนะคะ อ่ะโอเควันนี้วันพระค่ะเออวันนี้วันพระผีผีเข้าผีผีเข้านะคะ เอออ่ะจิ้มลิงเข้าไปเลยนะ จิ้มลิงเข้าไปเลย สี่พันหกร้อย นะแม่หนูปวดหัวมากเลย